ตอนที่ 729 การทำลายล้างครั้งใหญ่ของ9สวรรค์และ10โลก สัตว์ประหลาดที่มีสายเลือดสีทองซึ่งกำลังปีนภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์หยุดกระทันหันด้วยใบหน้าที่แปลกใจ เพราะตอนนี้ดูเหมือนว่าภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์สั่นอยู่ใต้ฝ่าเท้าของมัน นี่เป็นภาพลวงตาหรือเป็นการทดสอบตัวเอง คิดอย่างสงสัย แต่ในเวลาต่อมาภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนกว่าครั้งก่อน ทั้งภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์แกว่งไปแกว่งมาชั่วขณะ สัตว์ประหลาดและวิญญาณจำนวนมากที่ปีนขึ้นไปบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ทั้งหมดรู้สึกเป็นครั้งแรก นักปีนเขาทุกคนหยุดพร้อมกันด้วยสีหน้างุนงง พวกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเกิดอะไรขึ้น ลมหายใจอันทรงพลังพุ่งออกมาจากวังจิ้งจอกสวรรค์บนยอดเขาจิ้งจอกสวรรค์เกือบจะในทันที และโชคจำนวนมหาศาลก็ปกคลุมไปทั่วภูเขาจิ้งจอกสวรรค์ทั้งหมด แต่ในเวลาต่อมาดูเหมือนว่าจะมีรอยร้าวเล็กๆบนภูเขาของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์และแสงสีทองก็พุ่งออกมาจากรอยแยกเหล่านี้ และเจาะออกมาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้ม่านแห่งโชคที่ปล่อยออกมาในวังจิ้งจอกในวันนั้น แสงสีทองเหล่านี้สามารถถูกปกคลุมภายในระยะหนึ่งเพื่อไม่ให้รั่วไหลออกมา แต่ในไม่ช้าภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ทั้งหมดก็กลายเป็นสีทอง แม้ว่าโชคในวังจิ้งจอกสวรรค์สามารถระงับแสงสีทองเหล่านี้ไม่ให้รั่วไหลออกมาได้ แต่ท้องฟ้าเหนือศาลบรรพบุรุษก็เปลี่ยนไป ใช่ท้องฟ้าเปลี่ยนแปลงไปและในทันใดนั้นท้องฟ้าก็มืดครึ้มในทันทีพลังกดขี่อันน่าสะพรึงกลัวตกลงมาจากฟากฟ้าทำให้ลานบ้านของบรรพบุรุษทั้งหมดดูจะถึงวาระ สภาบรรพบุรุษ เสาจักรพรรดิเปล่งประกายแวววาวและวงกลมสีรัศมีในแนวตั้งและแนวนอนในรัฐสภา เหมยกงจื่อซึ่งอยู่บนพื้นถูกปกคลุมด้วยชั้นของแสงสีในเวลานี้และแม้แต่เงินดั้งเดิมของร่างกายถูกปกคลุม รัศมีของเธอยังพัฒนาอย่างต่อเนื่องพร้อมกับการแสดงแสงสีเหล่านี้ ไม่เพียงแต่การปรับปรุงการฝึกฝนของเธอเองเท่านั้น แต่ยังปรับปรุงจิตสำนึกของเธอด้วย จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ขมวดคิ้วเล็กน้อยขณะจ้องมองไปยังสถานการณ์ด้านล่างอย่างสงสัย ในความเข้าใจของเขาเหมยกงจื่อแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและไม่มีปัญหาใดๆในกระบวนการทั้งหมดพลังแห่งเจตจำนงของบรรพบุรุษนั้นบริสุทธิ์และยิ่งใหญ่ และรับบัพติศมาและรวมเข้ากับร่างของเหมยกงจื่ออย่างต่อเนื่อง คุณต้องรู้ว่าการรับบัพติศมาขององค์การระดมพลังของศาลบรรพบุรุษจะกินเสาจักรพรรดิในรัฐสภาและไม่ค่อยได้ใช้ โดยทั่วไปจะใช้เพื่อให้รางวัลแก่การมีอยู่ของเครดิตที่ดีและใช้เป็นครั้งคราวเท่านั้น ย้อนกลับไปเมื่อจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่รับบัพติศมา เขาไม่มีอำนาจมากพอที่จะระดมพล และยิ่งมีการระดมกำลังมากเท่าใด ผลประโยชน์โดยรวมก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เป็นไปได้ไหมว่าจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ได้คิดออกแล้ว สิ่งนี้ต้องการการชดเชยเพิ่มเติมหรือไม่ หากเธอยังคงให้บัพติศมาและปรับปรุงตัวเองเช่นนี้อีกไม่นานเหมยกงจื่อจะก้าวไปสู่ระดับของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ หากเธอสามารถเป็นราชาปีศาจได้จริงๆด้วยพรสวรรค์ที่เธอแสดงออกมา กลายเป็นราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่เจ้าเมืองแห่งเมืองเคอรี่สมควรได้รับชื่อของเธอจริงๆและไม่น่ามีสิ่งใดอยู่ในเผ่านกยูงที่สามารถปราบปรามเธอได้ มีเพียงเหมยกงจื่อเท่านั้นที่รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติมากขึ้นในเวลานี้ ขอบเขตการเพาะปลูกของเธอและแม้กระทั่งจิตสำนึกของเธอก็ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามเธอพบว่าแม้ว่าพลังเหล่านี้จะถูกรวมเข้ากับร่างกายของเธออย่างต่อเนื่อง แต่คุณสมบัติของพลังนั้นไม่ได้เปลี่ยนเป็นพลังของเลือดของเธอเอง แต่เพียงบูรณาการเข้าด้วยกันมันรวมเข้าด้วยกันและไม่เปลี่ยนรูป และพลังงานแต่ละอย่างก็ดูเหมือนจะมีเจตจำนงของมันเอง เทียบเท่ากับการฉีดพลังงานผสมจำนวนมากเข้าสู่ร่างกายและจิตสำนึกของเธอ ด้วยการเพาะปลูกของเหมยกงจื่อมันเป็นไปได้ที่จะหลอมรวมพลังงานผสมเหล่านี้บางส่วน แต่จะใช้เวลาสำหรับกระบวนการหลอมรวมนี้ หากการฉีดช้าลงหรือให้เวลาเธอเพียงพอในการย่อยและดูดซึม นี่เป็นสิ่งที่ดีอย่างไรก็ตามกระบวนการขององค์การรวมพลังงานเหล่านี้เริ่มเร็วขึ้นและเร็วขึ้น พิธีล้างบาปของบรรพบุรุษไม่ควรเป็นเช่นนี้พลังงานเหล่านี้ควรได้รับการเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเองก่อนที่จะรวมเข้ากับร่างกาย แต่ตอนนี้กระบวนการเปลี่ยนแปลงหายไปอย่างเห็นได้ชัด และส่วนหนึ่งของพลังงานเบ็ดเตล็ดเหล่านี้ที่ไม่ถูกดูดซับนั้นส่งผลกระทบอย่างต่อเนื่องต่อพลังของเหมยกงจือ ออร่าพลังงานโดยรวมของเธอมีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง แต่ภายใต้ผลกระทบของพลังงานผสมและจิตสำนึกจำนวนมากเช่นนี้ มันยากขึ้นเรื่อยๆสำหรับเธอที่จะต้านทาน ในแง่ที่ว่าความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์นั้นดีกว่าดาบอาชูราตั้งอยู่ตรงกลางของจิตสำนึกเจตนาดาบของดาบศักดิ์สิทธิ์นั้นทรงพลังอย่างยิ่ง แต่มันไม่ง่ายเลยที่พลังงานเบ็ดเตล็ดในพลังของเลือดจะผสานเข้าด้วยกัน นี่คืออำนาจของอดีตจักรพรรดิพวกเขาจะแก้ไขได้อย่างง่ายดายได้อย่างไร ในเวลานี้จู่ๆก็เกิดความตกใจเล็กน้อยในสภาศาลบรรพบุรุษ จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ผู้เป็นประธานในการรับบัพติศมาก็เงยหน้าขึ้น มีความตกใจในดวงตาของเขา ในเวลาต่อมาจักรพรรดิทั้งหมดก็รู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ พวกเขาทั้งหมดมองขึ้นไปในอากาศโดยไม่รู้ตัว จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ยกมือซ้ายขึ้นและเช็ดขึ้นไปในอากาศ ทันใดนั้นท้องฟ้าเหนือรัฐสภาก็สว่างสดใส และการฉายภาพก็ปรากฏขึ้นในสายพระเนตรของจักรพรรดิ มันเป็นสีดำสนิท มันเป็นสีดำสนิท และในความมืดมิดก็มีไฟฟ้าสีม่วงเข้มสลับกัน แรงกดดันมหาศาลของความหวาดกลัวทำให้จักรพรรดิทั้งหมดรู้สึกแน่นหน้าอกและหดหู่เล็กน้อยในเวลานี้ และความมืดมิดนี้ได้ปกคลุมลานบ้านของบรรพบุรุษไว้อย่างสมบูรณ์ นี่อะไร จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ฟีนิกซ์คริสตัลเกือบจะโพล่งออกมา ในที่สุดใบหน้าของจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ก็ไม่สงบสุขอีกต่อไป แต่กลับมีสง่าราศีอย่างยิ่งเพราะเขายังรู้สึกว่ามีปัญหาบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ เขาแทบจะก้มหน้ามองเหมยกงจือที่อยู่เบื้องล่างโดยไม่รู้ตัว ตั้งแต่เด็กสาวมารายงานตัวเรื่องงาน เรื่องต่างๆที่ควบคุมไม่ได้ก็ตามมานี่คือสิ่งที่กลุ่มนกยูงแอบดูใช่หรือไม่ มีเพียงผู้ที่สามารถสอดแนมความลับแห่งสวรรค์เท่านั้นที่สามารถหลอกลวงเจ้านายแห่งโชคชะตาของพวกเขาได้ ไปดูกันเถอะ ขณะที่เขาพูดจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เปลี่ยนเป็นแสงสีขาวและลุกขึ้นสู่ท้องฟ้า หายไปในชั่วพริบตา มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนที่ศาลบรรพบุรุษจะต้องเผชิญกับภัยคุกคามครั้งใหญ่เช่นนี้ จักรพรรดิทั้งหมดที่อยู่ในนั้นตกตะลึง และพวกเขาก็รีบวิ่งออกไปออกจากรัฐสภาและมาสู่โลกภายนอก ในรัฐสภาพิธีล้างบาปตามเจตจำนงของศาลบรรพบุรุษยังคงดำเนินต่อไป และยังคงส่งผลกระทบต่อร่างของเหมยกงจือ เป็นเพียงเพราะเขาสูญเสียการควบคุมโดยตรงของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ มันจึงผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อย ลำแสงที่เจิดจ้าราวกับดาวที่กำลังขึ้นซึ่งปรากฏในตำแหน่งต่างๆเหนือลานบ้านของบรรพบุรุษออร่าที่กดขี่ข่มเหงยังจุดประกายความมืดในอากาศรังสีแสงแต่ละกลุ่มแสดงถึงการปรากฏตัวของจักรพรรดิและความเฉลียวฉลาดที่แตกต่างกันสะท้อนท้องฟ้าที่มีสีสันออร่าที่รวมกันยังช่วยปกป้องลานบ้านของบรรพบุรุษทั้งหมด ในตอนนี้สัตว์ประหลาดและวิญญาณในราชสำนักบรรพบุรุษต่างก็คลานอยู่บนพื้นโดยไม่รู้ตัว และไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ภายใต้แรงกดดันของออร่าที่น่าสะพรึงกลัว พวกเขาแค่รู้สึกราวกับว่าร่างกายและจิตใจของพวกเขาถูกบดขยี้ ลมหายใจที่น่าสะพรึงกลัวนี้มาพร้อมกับแรงผลักดันในการทำลายโลก ฟ้าร้องอันน่าสะพรึงกลัวที่ตัดกันดูเหมือนจะทำลายลานของบรรพบุรุษทั้งหมดตราบเท่าที่มันตกลงมา บนพื้นดินสิ่งเดียวที่แตกต่างจากที่อื่นคือภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ซึ่งส่องแสงสีทองเจิดจ้าไม่ต้องสงสัยเลยว่าการเปลี่ยนแปลงในท้องฟ้านั้นเกี่ยวข้องกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์อย่างไรก็ตาม ในเวลานี้สัตว์ประหลาดและวิญญาณธรรมดาไม่สามารถสังเกตเห็นสิ่งนี้ได้ เขาทำได้เพียงตัวสั่นภายใต้แรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัว จิ้งจอกสวรรค์เกิดอะไรขึ้น เสียงคำรามต่ำดังขึ้นในแสงสีแดงเข้มขนาดใหญ่ ขณะนี้แสงกลุ่มนี้อยู่ตรงกลางลานบ้านของบรรพบุรุษแล้ว ซึ่งรองรับม่านแสงขนาดใหญ่ บทที่ 730 หัวใจประหลาดของจักรพรรดิอสูรเสือขาว มวลของแสงสีขาวก็ปรากฏขึ้นเช่นกัน ซึ่งอ่อนกว่าแสงสีแดงเล็กน้อยแต่ไม่อ่อนเกินไป เสียงอึกกระทึกของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ตามมา ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมันไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของฉัน คุณไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นดูภูเขาของคุณสิ ท่ามกลางแสงสีแดงเสียงนั้นเริ่มโกรธขึ้นเรื่อยๆ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ซึ่งเดิมเป็นอาณาเขตของเขา ความทุกข์ทรมานจากสวรรค์นี่คือความทุกข์ยากบนสวรรค์ ในกลุ่มของแสงสีน้ำเงินเข้มเสียงที่ค่อนข้างแปลกใจและนึกไม่ถึงดังขึ้น ความหายนะที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้จะเกิดขึ้นได้อย่างไร ท่ามกลางกลุ่มแสงสีแดงมันคืออาณาจักรที่เข้มแข็งที่สุดของอาณาจักรริเช่นจักรพรรดิองค์แรกของตระกูลวิญญาณจักรพรรดิเทียนหยาง จักรพรรดิทั้งสี่ก็เต็มไปด้วยความสับสนในเวลานี้ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวอย่างเคร่งขรึม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องแก้ไขภัยพิบัตินี้ก่อนให้เราร่วมมือกันสลายการโจรกรรม มาเลย แม้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเผ่าสัตว์ประหลาดและเผ่าวิญญาณจะละเอียดอ่อน แต่พวกเขายืนหยัดเป็นหนึ่งเดียวกันเสมอเมื่อพูดถึงประเด็นสำคัญ ชั่วขณะหนึ่งที่แสงจ้าพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า ราวกับเสาค้ำท้องฟ้าพุ่งเข้าหาก้อนเมฆขนาดใหญ่บนท้องฟ้า เมฆการโจรกรรมขนาดใหญ่แกว่งไปมาในอากาศในทันที และท้องฟ้าก็สว่างขึ้นในทันทีและเมฆการโจรกรรมสีดำหนาทึบก็ทะลุออกมาจากรูขนาดใหญ่เกือบจะในทันที ความร่วมมือของจักรพรรดิมากกว่าหนึ่งโหและมีพลังมาก แม้แต่ขนาดที่ไม่เคยมีมาก่อนของเมฆการปล้นนี้ก็ถูกกำจัดออกไปในทันที อย่างไรก็ตามใบหน้าของจักรพรรดิทุกคนมืดมนอย่างยิ่ง เพราะเมื่อพวกเขาใช้กำลังของตนเองโจมตีกลุ่มเมฆโจรกรรม พวกเขารู้สึกชัดเจนว่าพลังในเมฆแห่งการปล้นนั้นน่ากลัวมาก นั่นเป็นพลังงานที่ทรงพลังที่สามารถทำลายแหล่งกำเนิดได้ แม้ว่าเมฆการปล้นจะถูกชะล้างโดยพวกเขา อย่างไรก็ตามลมหายใจต้นกำเนิดของพวกมันนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดโดยชั้นหนึ่ง นี่ไม่ใช่ชนิดของพลังงานที่สามารถกู้คืนได้อย่างรวดเร็ว แต่เป็นแหล่งของเลือดและจิตสำนึกที่ได้รับการปลูกฝังมาหลายปี การทำลายล้างชั้นเดียวทำให้การฝึกฝนของจักรพรรดิลดลงเกือบทั้งหมด แม้ว่ามันจะอ่อนแอลงเพียง1% แต่สำหรับฐานขนาดใหญ่ของพวกเขา1% นั้นค่อนข้างน่ากลัวอยู่แล้ว ในกลุ่มของแสงนั้นจักรพรรดิแต่ละคนก็แสดงให้เห็นลักษณะเดิมของพวกเขา และดวงตาของพวกเขาเกือบทั้งหมดมุ่งไปที่ทิศทางของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์โดยธรรมชาติแล้ว พวกเขาสามารถเห็นได้ว่าภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัวเพิ่งเกิดขึ้นเพราะภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ จักรพรรดิเทียนหยางพูดอย่างเคร่งขรึม จิ้งจอกสวรรค์คุณต้องให้คำอธิบายกับทุกคน เกิดอะไรขึ้น จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ขมวดคิ้วและพูดอย่างเคร่งขรึม ถ้าฉันพูดฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคุณเชื่อหรือไม่ จักรพรรดิเทียนหยางกล่าวอย่างเย็นชาว่า ถ้าไม่รู้ก็ลองดู เธอเป็นผู้หญิงที่หายากในหมู่จักรพรรดิ เธอเพิ่งพูดไปเมื่อรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง แล้วยกศีรษะขึ้นอีกครั้งโดยไม่รู้ตัว เมื่อมองจากอากาศความเคร่งขรึมในดวงตาเพิ่มขึ้นเล็กน้อย ไม่เพียงแต่เธอเท่านั้นแต่จักรพรรดิองค์อื่นๆก็รู้สึกเช่นกันเพราะท้องฟ้ามืดลงอีกครั้งมืดมนยิ่งกว่าเดิมการกดขี่อันน่าสะพรึงกลัวทำให้พลังงานที่ปล่อยออกมาจากจักรพรรดิสว่างขึ้นโดยไม่ตั้งใจเพราะพวกเขาจำเป็นต้องปลดปล่อยพลังมากขึ้นเพื่อต่อสู้กับมัน ความทุกข์ทรมานจากฟ้าร้องนี้มาจากไหนจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่อยู่เคียงข้างจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์และอดไม่ได้ที่จะถาม จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์หันศีรษะและชำเลืองมองเขา จากนั้นสายตาก็เพ่งมองไปยังทิศทางของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ของเขาเอง ในเวลานี้นอกจากความสงสัยแล้วหัวใจของเขาเต็มไปด้วยความตกใจ ใต้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ นั่นคือ บูม ฟ้าร้องคำรามบนท้องฟ้าฟ้าร้องสีม่วงที่น่าสะพรึงกลัวได้ตัดขวาง และในชั่วพริบตาต่อมาฟ้าร้องขนาดใหญ่ก็ตกลงมาจากท้องฟ้า กระแทกอย่างแรงบนม่านแสงที่จักรพรรดิปิดกั้นไว้ ทันใดนั้นม่านแสงทั้งผืนก็แกว่งไปมาอย่างรุนแรง และจักรพรรดิทั้งหมดที่อยู่ในนั้นก็สั่นสะท้าน และพวกเขาอดไม่ได้ที่จะแสดงความประหลาดใจ พลังทำลายล้างโลกนี้เมื่อมันตกลงไปในลานบ้านของบรรพบุรุษ ข้าเกรงว่าลานของบรรพบุรุษจะถูกทำลายทั้งหมด ฉันจะตรวจสอบสถานการณ์ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ไม่กล้าละเลย เขาพูดคำเหล่านี้ทิ้งกลายเป็นแสงสีขาวและตรงไปยังภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ของเขาเอง ในอากาศมีภาพหลอนสีขาวราวกับหยกโผล่ออกมาจากด้านหลัง เป็นลักษณะของจิ้งจอกสวรรค์ทั้งเก้าหางจิ้งจอกขนาดใหญ่เก้าหางแกว่งไปมาในอากาศ มีรัศมีสีขาวขุ่นเป็นวงกลมรัศมีนั้นครอบคลุมทิศทางของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์โดยตรง ครอบคลุมลมหายใจของภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์และบริเวณโดยรอบ หลังจากการสังเกตเพียงช่วงสั้นๆจักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ก็สงบลงในเวลานี้ และความรู้สึกของเขาชัดเจนที่สุด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเมฆการปล้นที่น่าสะพรึงกลัวบนท้องฟ้าถูกดึงดูดโดยภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ มันคืบอกว่ามันเกิดจากแสงสีทองพุ่งออกมาจากเชิงเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์เขาไม่รู้จริงว่าพลังชนิดใดที่สามารถทำให้เกิดภัยพิบัติจากฟ้าร้องที่น่าสะพรึงกลัวได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาชัดเจนคือสิ่งที่ถูกระงับไว้ภายใต้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ ที่นั่นมันคือสวนนรกที่กำลังปราบปรามอยู่ ความคิดแรกของเขาคือกองกำลังด้านลบที่ถูกกักขังอยู่ในสวนนรกไม่ได้รับอาหาร พลังที่ฉีดเข้าไปไม่เพียงพอเกิดการจลาจลขึ้นหรือไม่ อย่างไรก็ตามเขาปฏิเสธความคิดของเขาอย่างรวดเร็ว เพราะมีดอกไม้สวรรค์อยู่ในสวนนรก ซึ่งเป็นพลังแห่งโชคชะตาที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลัง หรือแหล่งที่มาของโชคของทวีปนางฟ้าทั้งหมด ทำไมมันถึงสั่นสะเทือนง่ายขนาดนี้ ดังนั้นพลังที่ดึงดูดความทุกข์ยากของฟ้าร้องควรมาจากภายนอก แต่ก็ยังเป็นประวัติการณ์ เมื่อจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกผู้ยิ่งใหญ่ลงมายังยอดเขาจิ้งจอกสวรรค์หางจิ้งจอกทั้งเก้าได้ปกคลุมท้องฟ้าและดวงอาทิตย์แล้ว ควบคุมรัศมีทั้งหมดในบริเวณนี้และปิดกั้นอิทธิพลของแสงสีทองด้านล่าง แน่นอนเมฆปล้นบนท้องฟ้าดูเหมือนจะไม่สามารถหาเป้าหมายได้ แอร์ละมันก็เบาลงเล็กน้อยและไม่มีฟ้าร้องลงมาอีกนอกจากนี้ยังเป็นการพิสูจน์ทางอ้อมว่าการมาถึงของความทุกข์ยากจากฟ้าร้องนี้เป็นเพราะสิ่งผิดปกติภายใต้ภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ ในฐานะจักรพรรดิไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิอสูรหรือจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ส่วนใหญ่รู้ว่าจักรพรรดิอสูรใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ระงับโชคของทวีปนางฟ้า และศาลบรรพบุรุษคือการดำรงอยู่ของศูนย์กลางของโชค ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถได้รับประโยชน์มากมายจากที่นี่ ซึ่งเป็นเหตุผลสำคัญว่าทำไมจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ถึงมีสถานะสูงส่งในราชสำนักบรรพบุรุษ แต่ในตอนนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันกลับเป็นสิ่งที่พวกเขาคาดไม่ถึง มีบางอย่างผิดปกติกับภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์และจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ที่ควบคุมชะตากรรมไม่ได้คาดหวังล่วงหน้า สิ่งเดียวที่รู้สึกผิดคือจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มีความรู้สึกแปลกๆในใจของเขาในตอนนี้ใช่ไหมเด็กคนนี้ทำได้หรือเปล่า มีเพียงเขาเท่านั้นที่รู้ว่าถังซานตามเหมยกงจื่อไปที่ลานของบรรพบุรุษด้วย แต่ในกระบวนการซักถามของเหมยกงจื่อหรือหลังจากเข้าไปในราชสำนักก็แยกทางกัน เขาไม่ต้องสงสัยเลยว่าเด็กคนนี้จะทำทุกอย่างเพื่อช่วยหลานสาวของเขาให้รอดพ้นจากภัยพิบัติ แต่ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน เขาหายตัวไปเมื่อ2 วันก่อนฉันไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวก็ไม่สนใจมากนักเช่นกัน อันที่จริงแล้วลึกๆแล้วเขาไม่คิดว่าเด็กที่ไม่ได้เป็นแม้แต่พระเจ้าจะทำอะไรได้เลยเมื่อเหมยกงจือรายงานหน้าที่ของเขาที่ศาลบรรพบุรุษ แต่เขายังสามารถเห็นได้ว่าเหมยกงจือที่พึ่งพาถังซานและการแสดงของเหมยกงจือในระหว่างการซักถามในวันนี้สามารถอธิบายได้ว่าน่าทึ่ง ความสามารถมากมายรวมทั้งเบื้องหลังแม้กระทั่งการปราบผีดิบในระดับราชาปีศาจใหญ่และยังได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิหลายองค์ในฐานะชายผู้รู้ที่มาและความสามารถของเหมยกงจือเขาก็เต็มไปด้วยปริศนา นี่ไม่ควรจะเป็นระดับที่เธอสามารถบรรลุได้ แล้วมันเกี่ยวข้องกับเด็กคนนั้นหรือเปล่า